อีกาพญายม ยินดีนำเสนอ ตกตอนเย็น วิชัยก็ไปที่กระท่อมของปู่เชิด ด้วยกลัวว่าผีโพงจะหวนมาทำร้ายปู่อีก แม้ปู่จะเป็นคนมีวิชา แต่ด้วยวัยอันแก่ชรา ก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำต่อมันได้ เขาไม่ลืมสะพายปืนแก๊ปคู่ใจไปด้วย ขณะกำลังจ้ำเดินไป ก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่ง เดินย่องมาอีกทาง มุ่งหน้าไปที่กระท่อมของปู่เชิด เฮ้ย มึงจะไปไหนวะไอ้ผีโพง มันหันควับมาทางวิชัย พุ่งเข้าหาด้วยความรวดเร็ว วิชัยไม่ทันได้ยิงปืน ได้แต่ยกด้ามปืนขึ้นกันใบหน้ามัน ที่จะพยายามจะชะโงกเข้ามาใกล้ ใบหน้านั้นคือพ่อค้าเร่ที่ชื่อสมควรจริงๆ